ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนำเอาจี้1สลึงมาให้ผู้ชมได้ชมกันนะคะก็มีหลากหลายลวดลายเลยค่ะแบบที่1นะคะก็จะเป็นจี้ทรงหยดน้ำฝังพลอยค่ะ สวมใส่ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ แบบที่2ค่ะจะเป็นจี้ทรงแบบดอกไม้นิดนึงนะคะแล้วก็เป็นงานฝังพลอยค่ะ แบบที่3ค่ะเป็นจี้กางเขนฝังพลอยเพิ่งมาใหม่เลยนะคะ ใส่ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ แบบที่4ค่ะเป็นจี้กางเขนแบบมีเยซูนะคะ อันนี้1สลึงค่ะ แบบที่5ค่ะเป็นแบบไม่มีเยซูนะคะใส่ออกมาก็จะอยู่ระดับประมาณนี้ค่ะ แบบที่6ค่ะเป็นแบบเกลี้ยงๆเงาๆเลยนะคะ นี่ค่ะเวลาใส่ออกมาก็เท่ๆเรียบๆเลยนะคะ แบบที่7ค่ะ แบบที่8ค่ะ เป็นถุงทองค่ะ แบบที่9ค่ะเป็นกระพวนนะคะตัวนี้จะมีเสียงเบาๆนิดนึงค่ะใส่ออกมาก็จะหวานๆน่ารักน่ารักค่ะ แบบที่10ก็เป็นกระพวนเช่นกันนะคะ ตัวนี้ปึ้ง นี่ค่ะ แบบที่11ค่ะเป็นลูกบอลตัดลายค่ะ แบบที่2เป็นรูปหัวใจนะคะดวงค่อนข้าง ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ แบบต่อมานะคะนี่ค่ะ แบบที่15ค่ะหัวใจแบบ2กษัตริย์ค่ะ แบบที่16ค่ะถุงทองนะคะเป็นงานฉลุด้วย แบบที่17ค่ะเป็นลายองุ่นค่ะน่ารักมากนะคะใส่ออกมาก็จะประมาณนี้ แบบที่17ลายดอกไม้ค่ะ แบบที่18นะคะเป็นลายดอกไม้ค่ะ แบบที่19ค่ะ นี่ค่ะ แบบที่20นะคะ นี่ค่ะ แบบที่21ค่ะตัว C แบบที่22นะคะตัว D dog แบบที่23ค่ะเป็นจี้ตัวโอมค่ะ แบบที่24ค่ะเป็นจี้ปี่เซียะค่ะ1สลึงทั้งหมดเลยนะคะ แบบที่25ค่ะจี้เต่าค่ะ แบบที่26ค่ะเป็นจี้หัวใจลงยาค่ะ แบบที่ 27 ค่ะ นี่นะคะ ใส่ออกมาประมาณนี้ แบบที่ 29 นะคะ นี่ค่ะ ใส่ออกมาก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ